วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คือสวนสาธารณะกุดหวาย เป็นเอ่อเป็นสวนอนุสรณ์ สองร้อยสามสิบเก้า ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ ถนนจากเมืองศรีสะเกษจะไป อุทุมพรนะครับ เป็นถนนสายสองสองหกอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซี ศรีสะเกษของเรานะครับ พาไปดูนะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา ตีห้าจนถึงสามทุ่มนะครับ มาดูภายในครับ ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่จะ มาพักผ่อนมาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานก็ได้นะครับ รถยนต์สามารถเข้ามาจอดได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มอเตอร์ไซค์ก็จอดได้ นะครับ มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแยกออกมา ชัดเจนและก็มีสัญลักษณ์ ของเมืองศรีสะเกษก็คือนี่เลยครับ ดอกลำดวนนะครับ ดอกลำดวนอ่า วิ่งกันเลยนะครับบอก นี่เป็นดอกลำดวนซึ่งเป็น ดอกไม้ประจำเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และก็จะมีหอนี่เลยนะครับหอ ขวัญเมืองศรีสะเกษนะครับ ภายในสวนสาธารณะนะครับ ก็ จะมีอ่างน้ำนะครับ ซึ่งตกแต่งสวยงามสำหรับ การเดินชมเดินพักผ่อน ชมปลา นะครับ มีปลาหลายพันผมจะพาขึ้นไปดู ไปชมหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ วิ่งเลย นี่เลยครับมีบันไดขึ้นนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป วิ่งขึ้นลงก็ได้กำลังขาดีนะ <laughs> ถ้ามีแรง โอเค ตัวหอจะก็จะเป็นโทนสีส้ม สีดอกลำดวนสีประจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หอบเหมือนกันครับนี่ มาดูครับขึ้นมาชม โอเค ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ครับสำหรับ สวนสาธารณะกุดหวายแห่งนี้ นะครับก็จะมี ลู่สำหรับวิ่ง สำหรับเดินแล้วก็มีลู่จักรยานรอบนอก ระยะทาง หนึ่งรอบนะครับโดยประมาณก็ หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับต่อรอบ เหมาะสำหรับการเดินการวิ่งปั่นจักรยานก็ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะรอบสั้นไปนิดนึง แต่ก็ ปั่นแบบชิวๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ขณะที่ ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนของ หอขวัญเมืองศรีสะเกษณสวนสาธารณะกุดหวาย นะครับ ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายอีกแห่งหนึ่ง ที่บรรยากาศดี เพิ่งสร้างนะครับสร้างได้ปีกว่า ต้นไม้ก็ยังไม่โตนะครับ สักระยะหนึ่งผมคิดว่าที่นี่ก็ จะร่มรื่นมากขึ้นและน่า ชมน่าเดินน่าพักผ่อนมากขึ้นนะครับ โอเค ครับ ก็ครั้งต่อไปนะครับ ก็จะพาเยี่ยมพาชม สถานที่ของเมืองศรีสะเกษอีกหลายที่ ที่เป็นสถานที่ออกกำลังกาย นะครับก็พบกับผมได้นะครับ ช่อง YouTube นะครับเฮียเบิ้ม Channel นะครับ สำหรับช่องของผมนะครับเฮียเบิ้ม Channel ก็จะ นำเสนอเรื่องราวหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับธุรกิจขนมจีนนะครับ น้ำปลาร้า การออกกำลังกายนะครับมวยไทย นะครับแล้วก็ บางครั้งก็แทรกด้วยเรื่องบันเทิง ด้วยนะครับ ชีวิตประจำวันบางอย่างก็แทรกไปเล็กๆน้อยๆนะครับ การพูดถึง เรื่องราวของ แรงบันดาลใจเพื่อสร้างกำลังใจแก่ ผู้คนนะครับ โอเคครับพบกับผมใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ